สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยจะพามาดูเจ้ารถ7ที่นั่งนะครับหรือรถครอบครัวนั่นเองนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นขายดีนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวก่อนมารับชมนะครับบอยรบกวนนะครับกดติดตามกด Subscribe ในช่องบอยแล้วกันนะครับผมมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นรุ่นอะไร เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Everest Sport นะครับจุดเด่นของเขาก็คือตัว Everest Sport ตัวนี้นะครับ จะมีในเรื่องของชุดแต่งที่ไล่เป็นสีดำสีดำทั้งรอบคันเลยนะตัวเจ้า Everest Sport ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับผมมาดูกันว่าบอยได้แปลงอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้เราได้ติดในเรื่องของชุดสเกิร์ตรอบคันหรือเขาเรียกว่า ชุด Victor นะ มันก็จะมีในเรื่องของสเกิร์ตนะครับลูกค้าจะเห็นในเรื่องของการติดของสเกิร์ตขึ้นมาก็จะมีการเก็บงานนะฮะมีการเก็บงานวิ่งเก็บงานด้วยยางอย่างดีเลยนะตัวนี้ แล้วก็อัปเกรดมาในเรื่องของกระจังหน้านะครับกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าม้าพร้อมไฟที่ม้าด้วยนะครับตัวนี้บางท่านอาจจะเห็นไม่มีไฟแต่อันนี้เราแบบมีไฟให้ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ในเรื่องของไฟสิว3จุดเรายังมีให้อยู่นะครับ เจ้าตัวเอเวอเรสต์นะครับ ของเราเนี่ยครับก็จะมีในตัวเอกลิที่เป็นเอเวอเรสต์เนี่ยแปะอยู่บนฝากระโปรงอยู่แล้วนะลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับรุ่นใหม่ๆตัวนี้ปี 2021 ก็จะมีแปะมาให้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ว่าอัปเกรดให้ในเรื่องของไฟนะครับตัวนี้เราไปทำไฟเป็นไฟมัสแตงให้นะครับเพิ่มในเรื่องของคีบ3คีบนะครับแล้วก็ดวงตาเราเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ไฟหรี่พร้อมกับไฟวิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของข้อไฟหน้านะครับข้อเพื่อให้ดูดุดันแล้วก็ดวงตาจะได้คมขึ้นนะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะมีในเรื่องของตัว คิ้วล้อนะครับที่ทำสีนะครับคิ้วล้อบางๆนะครับก็ดูไม่เทอะทะด้วยนะครับก็ดูสปอร์ตดีสมชื่อกับ Everest Sport เลย นะครับเรามาดูที่ แม็กกันบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบแม็กขนาดขอบ 20 นะเป็นของ B Project นะครับขนาดยางจะเป็น 275 55 R20 นะครับตัวนี้จะรัดกับยาง Monster AT On Terrain นะลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็ทักมาได้เราไม่ได้ลดขนาดแม็กให้ลูกค้านะตัวนี้เป็นแม็กขอบ 20 จากโรงงานมาเราก็ใส่แม็กขอบ 20 ไปให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็ในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์เราก็ติดให้นะครับของ Ford จะไม่มีคิ้วกันศาสตร์ให้นะไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือรถ7ที่นั่ง นะครับเราก็ติดเพิ่มให้ นะครับพร้อมกับเบ้ากันรอยนะครับเราต้องมีให้เพราะว่าตัวเบ้านี่ชอบเป็นรอยก่อนเลย นะเราติดให้นะครับด้านบนที่บอยเพิ่มขึ้นมาอีกก็ในเรื่องของตัวคีบนะครับตัวนี้บอยทำคีบฉลามให้นะครับแล้วก็ทำสีให้ลูกค้าเป็นสีดำนะเพราะถ้าปกติทั่วไปเนี่ยตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นเสาสั้นแต่อันนี้บอยทำเป็นคีบให้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับจะเป็นท่อคู่ลูกค้าสังเกตได้เลยนะครับจะเป็นท่อคู่ให้นะครับ ตัวนี้สวยงามและลงตัว นะครับ แล้วก็มีครอบ ในเรื่องของครอบไฟท้ายให้ โอเคนะครับ ในเรื่องของวันนี้จะมาแนะนำชุดแต่งวิกเตอร์ให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะได้รถ7ที่นั่งนะครับ ราคาไม่สูงมากก็ตัวนี้แหละครับ1,429,000 บาท เดี๋ยวบอยบอกสเปคอย่างนี้ก่อน ตัวนี้จะเป็นสเปคเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 180 แรงม้า นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนั่นเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถ7ที่นั่งลองทักมาหาบอยนะ จะทักมาทางID Line ก็ได้ เดี๋ยวไปแปะ ID Line ไว้ หรือจะโทรมาที่ 064-5930055 บอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงยินดีให้บริการครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน วันหน้าเดี๋ยวจะพามาดูชมรีวิวรถแบบไหนรุ่นไหน จะเป็นกระบะหรือจะเป็น7ที่นั่งก็เดี๋ยวรอชมแล้วกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ